เคล็ดลับดึงดูดเงินทองทั้งแปดทิศด้วยการบูชาไข่แปดฟองบนข้าวสารหนึ่งถ้วย เคล็ดลับนี้ยังใช้ได้ผลจริงนะคะ ไข่เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์คนจีนและคนโบราณนะคะ เชื่อกันว่าในห้องครัวขาดไม่ได้ก็คือไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะ จะทำให้บ้านนั้นร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภ มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก ร้านค้าบางร้านนะคะ เป็นร้านอาหาร ร้านกับข้าวนะคะ แต่นิยมนำไข่ปลอมนะคะ ใส่ถาดใส่ภาชนะมาวางไว้ตรงหน้าร้านนะคะ เพราะมีความเชื่อกันว่าจะทำให้โชคดี จะทำให้อุดมสมบูรณ์มีลูกค้าเข้าร้าน เยอะแยะนะคะ ทำให้ค้าขายมีกำไร แต่บางทีก็อาจจะเป็นเคล็ดลับเป็นกุศโลบายนะคะ ว่าถ้าในบ้านไหนในครัวไหนนะคะ ถ้ามีไข่ อย่างน้อยเราไม่มีอาหาร เราก็ยังมีไข่นะคะ ในการประกอบอาหาร สามารถทำให้เรามีกิน ก็อาจจะเป็นเคล็ดลับนะคะ ของคนโบราณ แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า เวลาเรามีไข่นะคะ ไปวางไว้ในครัว จะทำให้มีโชคมีลาภนะคะ ใครที่ไม่มีโชคมีลาภไม่ถูกหวย ก็ทำให้ถูกหวยได้นะคะ เพราะว่าแอดทดลองแล้วเห็นผลนะคะ ว่าแอดเคยไม่มีไข่ในครัวนะคะ ปรากฏว่าโชคลาภไม่ค่อยเข้านะคะ การเงินนิ่ง ถ้าช่วงไหนที่มีไข่หรือว่าบูชาไข่นะคะ ในห้องครัว ช่วงนั้นโชคลาภเข้าดีมากนะคะ แอดก็เลยอยากนำเคล็ดลับนี้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่โชคลาภการเงินนิ่งนะคะ ให้นำไข่แปดฟองนะคะ มาวางไว้บนข้าวสาร ข้าวสารแล้วก็นำมาวางไว้บนภาชนะนะคะ วางในทิศไหนก็ได้ เป็นทิศเหนือของบ้านนะคะ แต่ว่าแอดวางไว้ในห้องครัวรู้สึกว่าการเงินจะดีกว่านะคะ ดึงดูดได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจุดธูปต้องอะไรนะคะ วางไว้เลย หรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีคาถาสวดบูชาก็ได้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆจัดเรียงไข่นะคะ ในภาชนะที่มีข้าวสารนะคะ ก็ให้เพื่อนๆท่องนะโมสามจบนะคะ หลังจากท่องนะโมสามจบเสร็จแล้วนะคะ ค่อยสวดคาถาดังนี้นะคะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมามะ สวดคาถานี้นะคะ สามจบ แล้วก็เราต้องเปลี่ยนไข่ทุกๆเจ็ดวันนะคะ เพราะว่าเราจะสามารถนำไข่มาทำอาหารมาประกอบอาหารได้ ข้าวเราก็มาหุง สามารถมาหุงกินได้นะคะ เคล็ดลับนี้นะคะ สามารถดึงดูดโชคลาภได้จริงนะคะ แอดทำแล้ว เห็นผลจริงนะคะ แอดเลยนำมาถ่ายทอด มันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะคะ ไข่เราก็ซื้อมากินอยู่แล้ว เราก็แบ่งนะคะ สักแปดฟองลองไปทำดู นอกนั้นเราก็ใส่ตะกร้านะคะ กองกองไว้พูนๆนะคะ แล้วก็กินได้ปกตินะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำนะคะ จะได้รู้ว่าเคล็ดลับดีๆมีอยู่จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีเคล็ดลับสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ